สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 10 เดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 2:00 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกมซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านเบิร์นลี่ย์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มผลคือเสมอกันไป1-1ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างฟูแล่มกับทีมเยือนอย่างเบิร์นลี่ย์นะครับทางเจ้าบ้านฟูแล่มมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 25% เสมออยู่ที่ 25% และแพ้อยู่ที่ 50% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านฟูแล่มนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ 1 และแพ้ 5 เกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านฟูแล่มนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านเชลซีผลคือฟูแล่มบุกไปแพ้ด้วยสกอร์2-0ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านฟูแล่มนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 83.33% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเบิร์นลี่ย์นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 4 เกมโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเบิร์นลี่ย์นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮม ยูไนเต็ดผลคือเบิร์นลี่ย์เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์1-2ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างเบิร์นลี่ย์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 66.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างเบิร์นลี่ย์นั้นมีสถิติที่ค่อนข้างดีกว่าวันนี้จากการที่เบิร์นลี่ย์ต้องบุกออกไปเยือนทางด้านฟูแล่มผมเชื่อใจในทีมเยือนเบิร์นลี่ย์ครับผมวันนี้ผมขอฟันธงว่าเบิร์นลี่ย์สามารถบุกไปชนะทางฟูแล่มได้ด้วยสกอร์1-0ครับผม เรามาต่อในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกาผมเลือกไปที่คู่ระหว่างปอร์โต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแฟเรียนคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 2:15 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา1เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นนะครับเป็นทางด้าน FC ฟาเรนเซ่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอร์โต้ผลคือ SC ฟาเรนเซ่ชนะไปด้วยสกอร์0-1ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างปอร์โต้กับทีมเยือนอย่าง SC ฟาเรนเซ่นะครับทางเจ้าบ้านปอร์โต้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 100% เต็มเสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านปอร์โต้นะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านปอร์โต้นะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านเบนฟิก้าผลคือเสมอกันไป1-1ครับผมสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านปอร์โต้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 66.67% เสมออยู่ที่ 33.33% และแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่าง SC ฟาเรนเซ่นะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือน SC ฟาเรนเซ่นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิตอเรียกิมาไรผลคือเสมอกันไป2-2ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่าง SC ฟาเรนเซ่นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมอที่ 50% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างปอร์โต้นั้นมีฟอร์มที่ดีกว่าวันนี้จากการที่ปอร์โต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ SC ฟิเนเซ่ผมเชื่อใจในเจ้าบ้านปอร์โต้ครับผมวันนี้ผมขอฟันธงว่าปอร์โต้สามารถเปิดบ้านชนะทาง SC ฟิเนเซ่ได้ด้วยสกอร์2-0ครับผม เรามาต่อในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการลาลิก้าสเปนผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเรอัลเบติสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกรานาดาคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 2:00 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา 4 เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสนะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านกรานาดาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสผลคือกรานาดาเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์2-0ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างเรอัลเบติสกับทีมเยือนอย่างกรานาดานะครับทางเจ้าบ้านเรอัลเบติสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 25% เสมออยู่ที่ 25% และแพ้อยู่ที่ 50% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับพวกเขาเสมอไปทั้งหมด 6 เกมรวดเลยครับผมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านบายาโดลิดผลคือเสมอกันไป1-1ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมออยู่ที่ 100% เต็มและแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างกรานาดานะครับ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนกรานาดานะครับ พวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาดิสผลคือกรานาดาเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์0-1 ครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างกรานาดานะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมสถิติโดยรวมเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างกรานาดาที่ดูดีกว่า ผมจึงขอมาดูสถิติ 6 เกมหลังสุดของแต่ละทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเจ้าบ้านเรอัลเบติสนั้นมีฟอร์มที่ดีกว่า วันนี้ผมขอฟันธงว่าเรอัลเบติสสามารถเปิดบ้านชนะทางกรานาดาได้ด้วยสกอร์1-0 ครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.com จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกับใครต้อง MVPKICK.com การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้นและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ